มากันที่คุณโด่งดีกว่านะคะ
ครับ
โอ้โห ภรรยาสาวสวยอย่างคุณออมพิธีกรของเราเนี่ยนะ ตอนนี้นี่ เจ็ด เดือนแล้ว มาถามความรู้สึกของคุณโด่งกันดีกว่าอย่าลืมดู
อืม ครับ
background งานด้านหลังด้วยนะจ๊ะ ร้านเจเอก
<laughs> โอเค
ใกล้เข้ามาแล้วเต็มทีนะคะ กับบทบาทว่าที่คุณพ่อที่กำลังจะเริ่มขึ้นของผลผลิตบ้าน เอ เอฟ โด่งศิระ ซึ่งตอนนี้ภรรยาคนสวยออมพัฒสอนพิธีกรคนเก่งของ True Inside มีอายุครรภ์ได้ เจ็ด เดือนแล้วค่ะ ทราบเพศแล้วก็คือลูกสาว โดยมีกำหนดคลอดในช่วงกลางเดือนเมษายน ซึ่งโด่งบอกว่าตอนนี้เริ่มนับเวลาถอยหลังแล้วด้วยความตื่นเต้นค่ะ
อาหาร finger food ให้เนาะ
ครับ
ใครหิวก็แบบ
ความรู้สึกของคุณพ่อเองนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก เตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับ ซื้อของเสื้อผ้าลูก ดูคอร์สดูคอร์สต่างๆ ในการเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยกับคุณแม่เขาคุณแม่เองตอนนี้ก็กำลังเข้าคอร์สแบบเบ่ง อาจจะงงนะครับเข้าคอร์สเบ่งนั่นก็คือฝึกทักษะในการคลอดลูกอะไรเงี้ยครับตื่นเต้นจริงๆครับกับลูกคนแรกครับผมก็ดูแลเรื่องอาหารการกินครับเพราะว่าตอนนี้เขาจะกินเยอะมาก คุณแม่กินเยอะมาก บางทีอยู่ดีๆนึกอยากกินซูชิตอนตีหนึ่งหรือบางทีนั่งๆอยู่เธอฉันอยากกินข้าวขาหมูอ่ะซึ่งคนท้องเป็นทุกคนนะ คนท้องเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็จะนิมิตนิมิตสิ่งที่เขาอยากจะกิน หรือบางทีเราเอาอะไรที่เขาไม่อยากกินเนี่ยเขาก็เขาก็จะแบบหูยไม่อยากอ่ะแต่อยู่ดีอยากกินข้าวขาหมู อยากกินราดหน้า อยากกินซูชิ พ่อเนี่ยก็ต้องพาภรรยาออกมาทานเลยนะ บางทีแบบจะหลับอยู่แล้วอ่ะก็ต้องพาขับรถมาหาร้านซูชิกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นการดูแลเรื่องอาหารการกินที่ผมเนี่ยทำให้เขาเต็มที่คลอดธรรมชาติครับเพราะว่าเราสองคนกะว่าจะให้แบบคลอดธรรมชาติ ซึ่งทุกวันนี้บางคนเขาจะกำหนดคลอดเอง หรือว่าผ่าคลอดแต่ว่าทางผมเนี่ยมีความรู้สึกว่า อยากจะให้เป็นอะไรที่เขาอยากจะมาวันไหน หรือพร้อมแล้ววันไหนให้เขาออกมาแบบเป็นธรรมชาติดีกว่าโอ้ยออมเขาตื่นเต้นนะเขาตื่นเต้นมากเลยเขาคุยกับลูกทุกวันนะครับแต่เรื่องคลอดลูกนี้กำลังใจดีมาก เพราะว่าทางบ้านเขาไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ พี่สาวที่เคยคลอดน้องมาเขาบอกว่าการคลอดธรรมชาติอ่ะจะทำให้ระยะระยะเวลาในการฟื้นตัวเร็วมาก ถ้าเกิดผ่าคลอดบางทีคุณต้องนอนอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะเจ็บแผลแต่คลอดเนี่ยบางทีแค่วันเดียวก็สามารถลุกเดินได้แล้ว ก็กำลังใจดีครับ แม่เขาก็คงจะคลอดธรรมชาติครับผม ถ้าวันที่ระบุไว้ก็คือวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ แต่ว่าผมว่าน่าจะเลทในการคลอดเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงสงกรานต์เพราะว่ามันน่าจะแบบคาดเคลื่อนกันได้ แต่คุณหมอเขากำหนดไว้ว่าวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ถ้าถามถึงชื่อน้องนะครับ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าใช้ชื่ออะไรเพราะตั้งเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นชื่อเกาหลีญี่ปุ่น ชื่อไทยชื่ออังกฤษเนี่ยเราตั้งไว้เผื่อหมดเลยซาร่าไอมิเอ่อออนยอนอย่างเงี้ยหรือว่าชื่อไทยยี่หว่าเรามีชื่อเยอะมากนะครับ ซึ่งโด่งกับออมเนี่ยกะที่ รอดูหน้าน้องก่อนอาม่านี่ตั้งชื่อลี่มี่ให้ด้วยนะ คือถ้าเกิดออกมาเหล่าเต็งไม่มีตาเป็นตาชั้นเดียว จมูกนี่แบนมาเลย ปากนี่เป็นคนจีนเนี่ย เราให้ชื่อลี่มี่ ฉะนั้นชื่อของน้องจริงเนี่ย เดี๋ยวต้องดูวันที่น้องคลอดออกมาว่าหน้าน้องเขาไปเทรนด์ไหน ถ้าเป็นเทรนด์ Asian หน่อยก็เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นต้องรอดูกันครับ
ก็ต้อง Asian แบบนี่ทำหน้าไม่
เออ
Asian นี่ผมเครียดนะ
เออ นั่นน่ะสิเพราะว่าเพราะคุณโด่งนี่ก็คือแบบหนุ่มตี๋
ผมเป็นโด่ง
ออมก็เป็นสาวหมวย แต่เวลาเขาเรียกกันอ่ะเขาจะเรียกแบบโมโมทาโร่น้อย
ฮะ
เรียกลูกอ่ะ เวลาเห็นเขาในเฟซอ่ะน่ารัก
อ๋อเหรอ ผมรับรองว่าลูกเขาจะต้องหมวยกว่าคุณน่ะเพราะว่าแต่แต่ว่ามิกกี้เห็นจมูกนะผมว่าจมูกไม่น่าบี้นะ
อืม <laughs> เออจมูกโด่งมาก จมูกโด่งสุดๆน่ะโอ้
เออ
สุดยอดจริงๆอ่ะขอให้แข็งแรงละกันนะคะ
ครับ
อย่าลืมอุ้มพามาเที่ยวที่นี่ด้วย
ครับ มาอยู่แล้วล่ะเพราะแม่ก็ต้องมาทำงานที่นี่แล้วแม่เขาหยุดงานนานไหม
ใช่ไหม ก็น่าจะเดือนหนึ่งมั้ง
เดือนหนึ่งใช่ไหมโอเค
เนอะประมาณนั้นค่ะ